สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมแม็ก3เม็ดในช่องกูไม่RuChannel หลังจากที่บอลจบไปแล้ว มันก็ต้องมีสรุปผล เดี๋ยวผมจะสรุปผลพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดให้ฟัง โดยที่คู่แรกอาร์เซนอลที่ฟอร์มกำลังร้อนแรง เปิดบ้านถล่มเลสเตอร์ 4-2 ทำให้เก็บ 3 แต้มได้ไปอย่างชิวๆ คู่ที่ 2 แมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่า เปิดบ้านถล่มน้องใหม่อย่างบอร์นมัธไป 4-0 ทำให้เก็บ 3 คะแนนได้อย่างง่ายดาย คู่ที่ 3 เป็นศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ระหว่างเชลซีกับสเปอร์ ในสนามว่าเดือดแล้วนอกสนามเดือดกว่าอีก ผลสกอร์คู่นี้จบที่ 2-2 แบ่งกันคนละ 1 แต้ม คู่ที่ 4 เป็นคู่เอก คู่ทีเด็ดเลยคู่นี้ คู่ที่จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้ คู่ที่จะบรรยาย 3 วันก็ไม่รู้จักจบ เป็นทีมที่แฟนบอลบอกก่อนเปิดฤดูกาลแชมป์แต่พอเริ่มฤดูกาลบอกได้คำเดียวแค่นั้นแหละว่าแชมเปี้ยนชิพ คนเชียร์ก็อย่าท้อ คนล้อก็อย่าหยุด ใส่ให้สุดแล้วไปหยุดที่แชมเปี้ยนชิพ โดยผลสรุปของคู่แบรนท์ฟอร์ดกับแมนยู แบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านถล่มแมนยู 4-0 ทำให้ส่งแมนยูลงไปสู่อันดับบ๊วยของตาราง